โอเคนะครับ ตอนนี้เราก็อยู่กันที่ ศูนย์ชลบนะครับ ตอนนี้ไฟป่ามาทางทิศตะวันออกของหมู่บ้านนะครับผม บนดอยนะครับ ตรงกับวัดเลยนะครับ ตอนนี้เรากำลังเตรียมพร้อมนะครับชลบนะครับผมกำลังเตรียมพร้อมนะครับรองเท้าเสื้อผ้าหน้าผมกระเป๋าน้ำแล้วนี่คืออะไรเนี่ยไม่เห็นจะมีประโยชน์อะไรเลยอ่ะอ๋อมันคือที่ใส่น้ำนะครับ ที่เก็บน้ำโอเค
ขึ้นไปบนดอยหิว
อ๋อนะครับ อันนี้นะครับ
ช่วยได้เยอะมากครับอันนี้ครับ
รอดอนะครับ รอดอยศ5ดาวนะครับ
สติ
อ๋อนะครับกำลังเตรียมพร้อมมาเลยนะครับผม โอ้โหชลบหน้าหล่อครับ แล้วนี่ครับนี่คือใครครับนี่ครับ นี่ครับผม นี่ก็คืออุปกรณ์นะครับ อุปกรณ์ดับไฟ แล้วครับ ไม้กวาดนะครับเอาละครับทยอยกันมาเรื่อยๆนะครับผม
มีขาเออ
โอ้โห
มีถังน้ำหลังครับ
ฮะ
ฟางควาย
เอาละครับได้ลุยงานแล้วครับ หลังจากที่เฝ้าระวังภัยไฟป่ามาเป็นเวลา9 วันนะครับ วันนี้วันที่ 9 นะครับผม ก็มาลุยงานกันเลยนะครับ งานเข้าแล้วครับวันนี้ นี่ครับถังน้ำ